ย้อนคำทำนายแอฟ ทักษอรรู้ล่วงหน้า กุมความลับก่อนกรรชัย รู้ล่วงหน้า กุมความลับก่อนกรรชัย ย้อนคำทำนายแอฟ ทักษอร หมอดูคนดัง ทักแล้ว แฟนใหม่ตัวจริงคือหนุ่มคนนี้ แฟนๆ ได้ยิ้มแก้มปริฟินแล้วฟินอีกหลังจากลุ้นเชียร์กันมาตลอดสำหรับคู่ของแอฟ ทักษอรและหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์จนกระทั่งสมหวังในที่สุด ล่าสุดมีการย้อนคำทำนายของหมอช้างทศพร เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ทำเอาขนลุกกับความแม่นเป๊ะ โดยหมอช้างได้มาเปิดดวงปังปี 2566 กับ 12 ราศีตอนหนึ่งได้ทำนาย ราศีปังเรื่องความรักปี 2566 ปรากฏราศีตุลมาแรงอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นราศีของแอฟ โดยหมอช้างยังบอกอีกว่าราศีตุลมาเบอร์หนึ่งเลยปีหน้าเรื่องความรัก ต่างอายุต่างวัยต่างชาติต่างศาสนา ในปี 2566 ดวงดาวแห่งแสงสว่างเข้ามาเตรียมให้พร้อม เปิดได้ ปีหน้า นี่แกรนด์โอเพนนิ่งเลย เปิดได้ แต่ต้องเปิดปี 66 ราศีตุล ถ้าโสดอยู่มีโอกาสสละโสด แถมล่าสุดหมอช้างยังไปทำนายดวงชะตาเดือนธันวาคม 2566 ในรายการหนึ่งทำนายถึงความรักของราศีตุลก็ตอกย้ำเข้าไปอีกถึงความรักเดือนธันวาคมนี้ว่า เป็นช่วงเทศกาลสละโสดเปิดตัวมีความรักที่ลงตัว คนโสดเจอคนที่ใช่ตัวจริง